สวยเต็มจออีกแล้ว ดอกไหนก็เต็มจอนะทุกคนนะ โห เอาให้เจ๊งไปเลยดี เอาให้เจ๊งไปเลยดี 4,500 เอาให้เจ๊งไปเลยดี โห มาดี big win 6,100นะทุกคนนะ โอเคค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ก็สำหรับนี้เราอยู่ในหน้าเกมสาวถ้ำนะคะ ก็สาวไหนไม่เด็ดเท่าสาวถ้ำเหมือนเดิม วันนี้พวกชมมา 8,000 ขอ bet ที่ 200 นะคะ มา ทุนเยอะนะวันนี้นะ ขอ bet แพงนิดนึง เคลงอย่างสวย วายมา โอ้โห เต็มจอขนาดนี้ โอ้โหทุกคนไม่อยากโม้นะ big win 4,200นะ ปั่นไม่กี่รอบนะทุกคน bet ที่200กำไรมาเลยจ้า สาวทำมันเด็ดจริงๆเนาะ สาวทำเด็ดจริง ตอนนี้เราก็ฟาดกำไรมาที่ 3,000 กว่าบาทแล้วนะ แต่เดี๋ยวมันจะนี่นะทุกคนปั่นไปก่อน มา สาวไหนก็โอ้โหเต็มจออีก เสียดายเคขอเคขอเค เสียดายเคขอเคขอเคเต็มจอขนาดนี้ โห ปั่นเองนะ ปั่นเองนะเนี่ย สุดเหมือนกัน โอ้โหลุ้น scatter แถมลุ้น scatter เคมาช่องแรกพอใจแล้ว โอ้โห โคตรเสียดายว่ะ big win 4,300กำไรเรามาที่ เท่าไหร่แล้ว 6,000 กว่าบาทแล้วเนาะ แต่ก็ยังสู้ชีวิตนะทุกคน ขอ scatter มันหน่อๆได้ไหมไม้200ขอ scatter มาหน่อๆได้ไหม สวยตัวแพงด้วย โอ้โห ปั่นเองยังปังขนาดนี้นะทุกคนนะ อดใจซื้อ future buy ได้หรือเปล่าเนี่ย สวย โอ้โหมีแต่ดอกสวยๆอ่ะ บอกเลย ดอกสวยๆนะ โอ้โห เจมาเต็มจอขนาดนี้600กว่าบาท สวยงาม ปังมาก เกมนี้บอกเลยปังมาก โคตรปังอ่ะ ตัวแพงมา ตัวแพงมาเกือบทุกรอบนะ สวย เคลงช่อง2เลยดิ วายมาเต็มจอขนาดนี้7,700โอ้โห แอดไม่เคยปั่นเองได้ super mega win 8,700ขนาดนี้นะทุกคน มาเองว่ะ มาเองว่ะ โอ้โห โคตรสุด เลิกเล่นตอนนี้กำไรเลยนะทุกคนนะ กำไรฟาดมา10,000กว่าบาทแล้วเด้อ 15,000แล้วเด้อ ปังจริง ปังจริง โอ้โห นึกว่าตัวแพงเข้าอีกนะ ปั่นเองก็โอ้โห scatter ลง5ตัวทุกคน โอ้ยวันนี้ห้อยพระอะไรวะ scatter ลงอีก5ตัวกำไรมาแน่กำไรมาเคลงอย่างสวยอีกทุกคนค่ะ บอกเลยแม่ปังมากของมากมากก็ไก่ล้านตัวเลย มาอีก11การหมุนนะ โอ้โหไม่รู้ว่าจะหาสรรหาคำไหนมาพูดนะทุกคน โคตรมาดีเลย Q มาโอ้โหถ้า Q มาช่วงแรกนี่ไม่อยากบรรยายต่อเลย <laughs> มา โอ้โหไม่มีตัวลงเลยว่ะ4ไม้ โอ้ คูณที่10แล้วนะไม่มีตัวไหลนะ สวยขอหน่อยดีขอหน่อยดี <laughs> แต่ก็ไม่ซีเรียสนะทุกคนเพราะว่ากำไรเรามาแล้วเนาะ ไม้สุดท้ายจัดหนักไหม โอเคนะทุกคนไม้นี้ถือว่าเราได้มาอีก 4,000 นะทุกคนก็ถือว่าปังอยู่เหมือนกันนะ มาดูเงินรางวัลรวมตอนนี้ถ้าเราเลิกเล่นเราก็จะได้สักประมาณโอ้โหลุ้น scatter อีก โอ้วายนึกว่า scatter นะทุกคน วายนึกว่า scatter นะ มีเจ๊งมีเจ๊งโอ้โหไม่ลงว่ะ สวยเต็มจออีกแล้วดอกไหนก็เต็มจอนะทุกคนนะ โหเอาให้เจ๊งไปเลยดีเอาให้เจ๊งไปเลยดี 4,500 เอาให้เจ๊งไปเลยดี โหมาดี big win 6,100นะทุกคนนะ เลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิกไม้200มาอีก 1,000 โอ้โหตัวแพงมาอีกตัวแพงมาอีกทุกคน โอ้โหนึกว่า scatter นะวายนะทุกคนตัววายนึกว่า scatter นะ มาเล่นแค่ปลายพอกำไรแตกขนาดนี้แล้วถือว่ามีบุญแล้ว โอเคโอเคพอ โอเคนะทุกคนวันนี้เราก็ได้กำไรมาที่ 27,000 นะทุกคนไม่ใช่700นะ 27,000 บาทแล้วนะแอดไม่ขอไปต่อนะคะก็จะได้จัดนะบ๊ายบายจ้า